ขอมาแบบคลิปเลยนะกันนะครับ เนื่องจากว่าไลฟ์สดถ้าเกิดว่ามันกลัวมันกระตุกนะครับ คือเราเนี่ยนะครับ <laughs> ไปซื้อเครื่อง นะปั๊มน้ำนะครับที่มันใหญ่ไป นะวันนี้ก็เลย เปลี่ยนเครื่องนะครับเปลี่ยนเครื่องงบประมาณก็ตัวนี้หมดไปประมาณเกือบ 2,000 กว่าบาทนะครับนะฮะ ก็เป็นเครื่องตัวนี้แล้วก็ น้ำพอนะฮะสูบน้ำขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่องแล้วเนี่ยนะฮะน้ำมาเยอะมากน้อยขนาดไหนแต่ รับรองว่านะ ก็ ใน ตัวเนี้ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจน่าพอใจนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปซื้อสปริงเกอร์นะครับที่มันท่อใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าน้ำมันแรงพอน้ำมันแรงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะสายสปริงเกอร์มันหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อสปริงเกอร์มาตอนนี้จะลองเสียบเปิดดูว่ามัน จะอยู่มันจะน้ำจะเยอะขนาดไหนนะพี่น้องครับนี่ฮะมาแล้วครับ ครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ที่ดีมากนะครับนะ ในเกณฑ์ที่ดีมากแล้วก็เนี่ย ผ่านมาเกือบประมาณสัก10 นาที น้ำตัวนี้เริ่มเจิ่งนองนะครับนี่ฮะนี่ฮะโอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องขอบคุณทุกคนนะครับนะฮะน้ำพุ่งน้ำพุ่งนะฮะ <laughs> นะน้ำพุ่งเดี๋ยว จะทดลองไปเรื่อยๆว่ามันจะ เต็มสนามเราเนี่ยมันจะใช้เวลา นานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะไปหาหญ้ามาปลูกเพิ่ม เป็นหญ้าที่เป็นใบแบนๆนะครับที่ตามท้องไร่ท้องนาเรามีฮะเดี๋ยวจะเอามาดำนะจะปักดำเหมือนกับปักดำข้าวนะครับนะ เดี๋ยวคงได้ทำกันนี่ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณมากๆที่ ช่วยกันสนับสนุนนะครับเรื่องราวของน้ำนะครับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะงบประมาณของท่านนะครับ ได้ผลและก็เป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ